ถึงตอนเช้าฝนก็ยังตกอยู่ฮะเราก็เริ่มแพลนว่าเอ๊ะ จะไปทำกิจกรรมอะไรกันดีซึ่งตั้งแต่เราเข้ามาที่เกาะช้างนะฮะ ตั้งแต่ลงท่าเรือเฟอร์รี่แล้วเนี่ย ทางเกาะช้างเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งครับกับฝั่ง เกาะช้างทางซ้ายกับเกาะช้างทางขวาซึ่งเราพักกันอยู่ที่อ่าวสลักเพชรนะฮะ เราเลี้ยวซ้ายมาซึ่งฝั่งทางซ้ายเนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับการเที่ยวธรรมชาติแบบ private ครับส่วนตัวเรียบง่ายอยู่กับวิถีชาวบ้าน สบายๆ แล้วคราวนี้ผมอยากจะเห็นบรรยากาศ ของอีกฝั่งหนึ่งคือ ทางขวาของเกาะช้างซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นแหล่งรวมความบันเทิง ของชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์อาหารเรื่องของผู้คนเรื่องของธุรกิจนำเที่ยวต่างๆก็จะอยู่รวมกันเรียกว่า จะสลับขั้วเลยเป็นหินหยางเลยนะฮะฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งขาวไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นฝั่งดำก็จะเป็นแนวสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลย แล้วเราก็ได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างที่ชัดเจน ของสองฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา การที่ไม่มีแผนครับจิ้มแผนที่เลยฮะว่าเฮ้ยเราจะไปไหนดีแล้วเราก็ลุยไปเลยผมว่ามันคือเสน่ห์นะฮะเราจะได้ค้นพบกับสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอนะครับ และแล้วฮะหลังจากที่ผ่านในช่วง การเดินทางไปสองฝั่งข้างทางของฝั่งขวาเนี่ยเราก็ไป สุดเลยฮะอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงบางเบ้านี่เอง ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เราอยู่นะฮะเราอยู่อ่าวสลักเพชรกับทางด้านของหมู่บ้านชาวประมงบางเบ้าเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งเลยฮะของเกาะช้างซึ่งเกาะช้างจะเป็นลักษณะ วงกลมใช่ไหมฮะแต่เขาไม่สามารถที่จะขับรถ ผ่านตัดหรือเชื่อมมาได้ เราเนี่ยนะฮะก็เลยต้องอ้อมครับจากสลักเพชรเนี่ยไปบางเบ้านี่เองซึ่งจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งที่เลยนะฮะสุดเขตอีกฝั่งหนึ่งของเกาะช้างเนี่ยที่ หลายๆคนได้ไปเที่ยวแล้วก็ชื่นชอบครับเพราะว่ามันจะมีความเป็นส่วนตัวอยู่นะฮะเพราะว่ายังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ผุดขึ้นมาเยอะสักเท่าไหร่ ที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตครับของคนบางเบ้านะครับ ที่เขาประกอบอาชีพ ในการค้าขาย นะครับค้าขายอะไร ค้าขายฮะของสิ่งที่เป็นวัตถุดิบที่ อยู่รอบตัวง่ายๆเลยฮะอย่างเช่นปลาหมึกครับก็เอามาแปรรูปกันบ้างเป็น อบแห้งนะครับหรือเป็นปลาอินทรีนะฮะต่างๆที่เอามาเป็น วัตถุดิบต่างๆที่ให้ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเข้าไปช้อปปิ้งซื้อหากัน นะครับแล้วก็มีของฝากต่างๆครับของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นเอาหอยมาทำโมบายครับ มีเชือกนะฮะที่มาสานกับ เรียกว่า หอยทำมาเป็นที่ผูกแขนสร้อยคอแล้วผมก็ไปสะดุดกับเจ้านกหวีดนะครับเขาเรียกว่าเป็นเสียงล่อนกนะครับซึ่งเป็นของเล่นนะฮะซึ่งเป็นของเล่นของคนโบราณครับที่เขาเนี่ยนะครับใช้ในการเป่าแล้วมันจะเป็นเสียงนกเพื่อล่อนกจริงๆเนี่ยนะฮะให้มาแล้วก็คนโบราณเขาจะ จับนกโดยวิธีการต่างๆอะไรก็แล้วแต่เขาไปก็ถือว่า Amazing ครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะฮะจับตัวนกหวีดมานะฮะแล้วเป่าก็จะเป็นเสียงนกหวีดธรรมดาครับ
แต่ถ้ามีน้ำ
แต่ถ้าเราใส่น้ำเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วเราเป่าเนี่ย
ลองเป่าดูครับ
มันจะเป็นเสียงเหมือนนกจริงๆเลยครับแล้วก็ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นเสียง
อ๋อไปตัวล่อนกอะไรอย่างเงี้ยครับ
นกตัวเมียครับคุณผู้ชม
เป็นปาก
นกตัวเมียที่ ค่อนข้างที่จะมีเสียงที่แหลมแล้วก็เสียงที่ไพเราะมากๆเลย
เป็นแบบใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วครับแบบเซรามิกแล้ว
เซรามิกอันนี้ถ้าเป็นจะเป็นเสียงหมาพี่
เสียงนกเหมือนกันครับแต่เป็นแบบใหม่
แต่ <laughs> เป็นรูปหมา
ใช่ครับ นี่เป็นเซรามิกแบบใหม่ครับแต่ถ้าเป็นดินเผาแบบดั้งเดิม แต่ส่วนมากคนจะชอบแบบดั้งเดิมมากกว่าครับเสียงมันจะนวลกว่านะ เสียงมันจะนวลกว่า
เท่ดีเท่ดีนะฮะอันนี้เป็นของเล่นโบราณเลยครับ
ใช่ครับผมทางเหนือเขาจะเล่นกัน
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
95 บาท
95 บาท
ตัวนี้ต้องสั่งจองก่อน
อุดหนุนสักหนึ่งอันนะครับ อ่ะเอาหนึ่งอันแล้วกันพี่
ครับผมเลือกตัวเลยครับ
เอาตัวนี้แหละเป่าแล้วเดี๋ยวคนอื่นไปเป่าต่ออาจจะ <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะผมซื้อไปเลยแล้วกันตัวนี้ เอาไปเล่นที่กรุงเทพนะครับ คือถ้าตัวผู้มันจะเป็นเสียงไงครับพี่
เสียงตัวผู้มันจะเสียงต่ำกว่านี้ครับผมแต่ว่าพอดีมันหมดไปเลย
หมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อคนซื้อแต่ตัวผู้ไปเล่นเหรอหรือยังไง
คน ไม่ค่อยนิยมกันครับก็เลยสั่งมาน้อย ส่วนมากจะเป็นเสียงตัวเมียมากกว่า
อ๋อเสียงตัวเมียใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องเติมน้ำเต็มขนาดไหนครับพี่
ถ้าเวลาเราครั้งแรกนะฮะเราใส่น้ำใส่ให้มันเต็มก่อนครับเต็มแล้วก็รินออกหน่อยนึง นะฮะไม่ต้องใส่มากถ้าใส่มากมันจะ ออกครับกระเด็นออก เชิดหัวมันขึ้นหน่อยนึงครับถ้ามันไม่ดังเชิดหัวมันขึ้น
อ๋อ
ใช่ครับประมาณนี้นะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวซื้อสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเราได้ของที่ระลึกนะครับที่บางเบ้านะครับไปหนึ่งอันก็ไม่เคยเห็นครับกับเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับที่ เป็นการล่อนกนะฮะแต่นี้ก็จะเป็นเสียงของตัวเมียนะฮะเสียดายครับที่ตัวผู้เนี่ยไม่ค่อยนิยมก็เลยหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้ฟังเสียงแต่เขาบอกว่าจะเป็นเสียงที่ทุ้มกว่านี้นะฮะเสียงตัวเมียก็จะเป็นเสียงแหลมนี่เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นตัวเซรามิกนะฮะแต่จะเป็นรูปสุนัขนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่คนก็จะชอบเป็น
ดั้งเดิมมากกว่า
ดั้งเดิมจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาโอเคได้ครับขอบคุณครับได้ของฝากหนึ่งอันแล้วฮะเดี๋ยวไปฝากคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าที่กรุงเทพนะฮะ